พร้อมเลยทีเดียว นะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะ พร้อมเลยทีเดียว นะครับ โอ้ชัดมากสำหรับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงตรงนี้นิดนึง ดังมากเลย โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้ทดสอบทดสอบด้วยนะ ทดสอบระบบนิดนึงนะครับกับ ที่อยู่ตอนนี้ สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูในตอนนี้นะครับ กับบอร์ดแคสอันแรกทดสอบระบบด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้เนื้อหาอะไรที่มันเข้ากับวันนี้นะครับ กับเสียงอย่างนี้เสื้อสีอย่างนี้นะครับ กับ หัวข้อนะครับทำไมต้องไหว้รถนะครับ ก็ เป็น เป็นอะไรที่หลายๆคนคงสงสัย หรือว่าหลายคนคงเข้าใจแล้วว่าไหว้รถเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าการไหว้รถนะครับ ที่จริงเราไหว้กันทุกวันแหละนะครับ ขึ้นรถมาบางทีเราก็ไหว้เราก็ไหว้รถของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการไหว้รถเนี่ย ท่านจะรู้แล้วก็คือการไหว้แม่นางรถนั่นเองนะครับ การไหว้แม่นางรถนะครับ ก็จะช่วยให้นะครับแม่นางนะปกปักคุ้มครองเรานะฮะ อันนี้เท้าความไปในในสมัยก่อนเลยนะครับสำหรับคนจีนก็จะเป็นการไหว้ไหว้เรือ การมีเรือหรือการมีสำเภาเนี่ยก็คือการนำรถนำนำเงินนำเงินเข้าบ้านนะครับ แล้วก็การออกเรือทุกครั้งน่ะทางทางเขาเรียกว่าทางคนขับเรือหรือว่าอะไรเงี้ยที่อยู่บนเรือจะต้องฝากชีวิตไว้กับพวกเขาทั้งหมดนะฮะทำให้อ่าหลายๆท่านเนี่ยจะได้รู้ ทำให้หลายๆท่านต้องจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องต้องรู้นะครับว่าเอ่อ <laughs> โอเคเอาต่อต่อสำหรับหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าเอ่อต้องฝากชีวิตด้วยกับเรือเพราะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ การว่ายเรือเลยสำคัญนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนนั่นคือเรือแต่สมัยนี้คือรถนะครับก็จำเป็นต้องว่ายรถเพื่อให้ตัวรถเนี่ยปกปักรักษาเราเดินทางปลอดภัยและรถของคนหลายๆคนหรือหลายๆท่านนะไม่ได้มีแต่รถส่วนตัวไม่มีรถเก๋งเท่านั้นอาจจะมีรถกระบะรถบรรทุกอะไรพวกนี้ครับหลายๆคนก็จะเห็นว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็จะเอารถมาเรียงกันแล้วก็มาไหว้กันพร้อมๆกันเพราะว่ารถเหล่านี้เขาสามารถหาเงินหาทองนะฮะแล้วก็พาลูกน้องนะออกไป เกิดความปลอดภัยกับบ้านทุกๆท่านจริงๆเพราะว่าทุกๆคนที่อ่าออกไปหางานออกไปหาทำงานให้เรานะครับก็ต้องการความปลอดภัยในชีวิตเขาเหมือนกันเพราะนั้น คนจีนหรือว่าที่จริงไม่ใช่เป็นเพียงแต่คนจีนนะเป็นทุกทุกประเทศทุกทุกที่แหละโดยที่เราก็รู้ตัวนะทุกทุกคนอ่ะเวลาขึ้นรถบางทีรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเดินทางไกลทุกคนก็ยกมือไหว้รถโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ที่ทุกคนรู้นะว่าเราจะต้องไหว้รถกันเพราะอะไรนะครับก็คือการไหว้แม่ย่านางรถนั่นแหละการไหว้แม่ย่านางรถเพื่อที่จะให้เขาได้ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะให้ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็เหมือนกับอาจจะเป็น celebrate celebrate คือให้มันเยอะหน่อยก็อาจจะมีต้นอาจจะมีดอกไม้อาจจะมีหัวหมูอาจจะมีเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ ได้ตอบแทนนะครับคล้ายๆได้ตอบแทนทางภาวะจิตใจนะครับผู้คนก็คือเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเออนะครับตอนนี้นะครับ ได้ได้ได้เริ่ม ได้เริ่มล้างได้เริ่มได้เริ่มเอ่อไหว้แล้วจะรู้สึกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยได้ตอบแทนเขาก็ก็ถือว่าโอเคแต่แต่การปกติเราก็ มีการเคารพหรือการดูแลเขาแบบอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับสำหรับการดูแลรักษารถเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะหลายๆคนสังเกตนะครับถ้าใครได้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 ดูแลรักษารถนะก็จะรู้ว่าเออตอนที่เรา ตอนที่เรา ไหว้รถตอนทำความสะอาดรถรถคันนั้นจะ ดูแลรักษาเราขับแล้วรู้สึกสบายนะให้ความปลอดภัยทั้งที่เราเช็ดเราล้างนั่นคือตัวเราเองเป็นคนกำหนดอยู่แล้วนะครับว่าเออ เราตรวจสอบโดยตลอด ถ้าอย่างเราล้างรถเราดูแลภายในเราจะเป็นคนเห็นทุกอย่างกับตัวรถเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยกับการใช้งานมาโดยตลอดนะครับก็ต้องอันนี้เป็นเกร็ดเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่ผม เข้ามานะครับอันนี้ก็คือนึกได้ว่าเออหัวข้อวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอ่าอาจจะไม่มีประโยชน์มากนะครับหลายๆคนคงจะรู้แล้วนะแต่ว่าให้ให้ความรู้ให้มันสอดคล้องกับวันตรุษจีนนะครับก็คือหลายๆคนก็จะไหว้รถกันไหว้รถกันเพราะอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะหลายๆคนอาจจะไม่มีคนไหว้ก็มีหรือจะมีคนไหว้ก็มีก็แล้วแต่ความเชื่อของนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นอย่างเป็นเป็นเป็นข้ออย่างหนึ่งที่ ที่หลายๆคนคงสงสัยนึกได้ก็เออลองไลฟ์สดขึ้นมาดูหน่อยคือเมนคือละไหว้ไม่อย่างแม่นางรถนั่นเองเพื่อให้ปกปักรักษาการขับขี่ของเรานะให้ยังคงสวยงามให้ให้ให้ยังคงให้ยังคงปลอดภัยตลอดแล้วก็ในเรื่องของอ่าภาวะจิตใจด้วยเรื่องของภาวะจิตใจคือถ้าเรารู้สึกว่ารถคันนี้มันปลอดภัยแล้ว มันก็ทำให้เราเนี่ยขับขี่อย่างไม่ประมาทด้วย แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกนะครับ หลายๆคนที่ดูแลรักษารถอยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนการได้ไหว้เขาได้ดูแลเขาอยู่แล้ว การดูแลรถรักษารถไม่ว่าจะเป็นการเช็คลมยางถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจสอบของเหลว หรือว่าจะเป็นการทำความสะอาด การทำความสะอาดเนี่ย มันได้ประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ คือหนึ่งเราจะได้รู้ว่าตรงไหนสึกหรอตรงไหนเอ่อมีสิ่งแปลกปลอมไปการดูรถตัวเองทุกวันนะครับทำให้เรารู้นะครับว่ารถของเรามีอะไรผิดแปลกไปแม้กระทั่งรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับ เราก็จะรู้ได้โดยอัตโนมัติอ่ะรอยนี้ไปโดนตรงไหนมา ถ้าเราดูทุกวันนะครับ กับรถบางคนที่ไม่เคยดูเลย แล้วไปเห็นรอยลักยิ้มตอนหลัง ใครทำอันเนี้ยเราอาจจะเป็นคนทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้แค่นั้นเอง แต่ว่าข้อดีของการดูแลรถตลอด มันทำให้หนึ่งนะครับ รถคันนั้นก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุ จากการอัดลมยางลมยางสำคัญนะ ใครใครใคร ที่ได้รู้ว่าเออขับไปสักพักหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าลมยางมันดึงๆพวกเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจตรวจสอบนะครับ ทุกๆเดือนควรจะตรวจสอบนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้ทุกสองอาทิตย์ก็ยังดี เพราะลมยางสำคัญนะฮะถ้าลมยางไม่เต็มทำมันทำให้ลมยาง มันทำให้ยางผิดลูกนะครับ แล้วก็ใช้อายุการใช้งานก็จะน้อยลง อายุการใช้งานน้อยลงเสร็จเกิดวันหนึ่งขับไปแล้วหน้ายางที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับ มันเกิด ลมน้อยหน้ายางแตกอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้เกิดจากแค่เราไม่เคยเช็คลมยางนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลความปลอดภัยเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการ สำหรับการ เช็คลมยางนะครับ อันนี้ผมต้องขออภัยนิดนึงนะ เรื่องของ broadcast เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเก่งกับมันเท่าไหร่ ว่าจะต้องอทำยังไงนะครับ จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นิดนึงนะ ต้องขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้านะครับ เรียบร้อยกว่านี้นะครับ เราก็จะได้เห็นชัดเจนกว่านี้วันนี้ผมมาทดสอบระบบด้วยว่าระบบ broadcast โดยผ่าน โปรแกรมนะครับ แล้วก็หน้าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้สักเล็กน้อยนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะท่านท่านคนที่มาดูด้วยนะ อันนี้ถ้าผมเปิดคำว่าวิดีโอนะ มันจะเป็นยังไงครับ นี่มันก็จะสวยอย่างนี้เลย อืม ก็โอเคนะครับ วิดีโอนะฮะขอ โอหน่อย นี่นะครับ สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ จาก ผู้สอนหลายๆท่านนะครับขออภัยเนี่ยวันนี้เจอใส่เสื้อแดงมานะ สวยงามมากๆ มีคนเข้ามาดูอีกคนสี่คนนะครับ ก็เป็นพวกกันเองทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากจริงนะครับแม่กลับมาที่หน้าถ่ายภาพเหมือนเดิมเพราะว่าหน้านี้จะดูโอเคหน่อยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญนะวันนี้ผมลอง broadcast ดูนะครับว่าเอ่อ มันจะออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็ระบบเสียงเป็นยังไงติชมกันเข้ามาได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าระบบที่เราทำเนี่ยเป็นยังไง แสงเสริมได้ไหมมุมนี้มุมนี้นะต้องทดสอบดูนะครับ ก็ข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญนะฮะว่าต่อไปนี้เราจะเอาข้อมูลที่มีประโยชน์กับท่านนะครับ เข้ามาให้เราได้ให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 ้กันได้บ่อยๆนะครับยังพูดตะกุกตะกักผิดๆถูกๆยังไงขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับสำหรับข้อมูลไหนนะครับที่ท่านผู้ชมนะอยากรู้นะครับ และมีประโยชน์กับท่านผมจะไปหาข้อมูลเหล่านั้นมาให้นะครับ วันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ชื่อของช่องก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าชื่อไหนเหมาะสมหรือว่าใครนะฮะให้ความกรุณานะครับ รบกวนตั้งชื่อมาให้ผมนิดนึงนะครับ ว่าชื่อไหนเหมาะสมเหมาะสมกับผมนะครับ ผมจะยินดีมากเลยครับ จะให้เครดิตไว้ตลอดไปเลยนะ วันนี้นะครับมิกกี้ คาพาราไดซ์นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ